พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้ค่อยคิดค่อยแก้ค่อยแก่ค่อยดึงให้ค่อยขุดค่อยขนค่อยค้นค่อยค้ำ ให้ค่อยทำค่อยสร้างอย่าวางใจให้ค่อยแล่นให้ค่อยอดค่อยเงียนมันสิได้ตอนค่ำ เพิ่นว่าให้ค่อยตักค่อยตอนสิเห็นตอนแกงปลาให้ค่อยวิดค่อยสาอย่าสะเซาวางไว้ คันมันเป็นตาหยำให้ทำกินฟ้าวฝังอย่าได้นั่งเขาเมา มั่วเว้าแต่บ่ดีเด้อพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้ากหบดีเมธีนักปราชญ์ ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพรนามบุดดีครับพี่น้องครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาด ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกลับมานำเสนอ รถไถ นะครับรุ่น รถไถแชมป์นะครับรุ่น mx ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับห้าสิบเก้าแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ มีอุปกรณ์อยู่สองอย่างนะครับด้านหน้าด้านหน้าใหญ่ครับพี่น้องครับ นะครับลำตัวใหญ่นะครับห้าสิบเก้าแรง เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ โฟวินใช้งานได้ปกติระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ราคาอยู่ อ่า แปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ผานเป็นผานใหญ่นะครับผานหก เงินใบยี่สิบสี่บาท ตัวแรงนะครับ แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ ยางครั้งนี้บ่ดีปานใดนะครับ ยางบังมีรอย บ่ผุนะครับถือว่าสภาพก็ ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เพิ่นติดใบดันมา ครับชุดใบดันสวยงามอยู่ครับ สวยงาม ทรงดี อ่ะมิวสิกลองมาดู เครื่องยนต์สี่สูบ แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ เครื่องติดง่ายครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับเร็วดี บ่ต้องเร่ง เกียร์กลางนะครับ เห็นไหม ดันไหมดูดู โฟวินใช้งานได้นะครับพี่น้อง เอาอีกรอบหนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับ พี่น้องอย่าไปลุยนะ ลุยให้กัน นะครับมาติดต่อกันมาเบิ่งครับแปดหมื่นเจ็ดครับผมมีเอกสารเด้อพี่น้องครับ เครื่องยนต์ติดง่าย คล่องแคล่วตัวแรงนะครับ แดดกระฮ้อนพดพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่นะครับพี่น้องตัวใหญ่ ใหญ่กว่ายันมาสี่สิบห้านะครับใหญ่เบิ่งเทียบใส่กัน ใหญ่กว่า ใบดันก็ใหญ่กว่า ลองเรียนถนนใหญ่กันนะ ไปเลยไปเลยถนนใหญ่เลย บ่หอดนะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันบาท มียางหลังบอดีเส้นหนึ่งนะครับ ค่อยๆ เฮ็ดเอาพี่น้องผู้เอาไปใช้ก็ได้ แต่ว่าเคียงก็ว่ามันดีนะครับโฟวินก็ใช้งานได้ แคมนี่สิตีวงได้ กว้างจักหน่อยนะครับ ตีวงได้บ่ค่อยแคบ แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ไฮดรอลิกดี ครับเบิ่งลูกหลานพี่น้องหลานใหญ่ ฐานใบดี ครับฐานมาน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์แห้งดีครับบ่มีไอ อันนี้โช้คก็ยังใช้ได้ครับ เครื่องดีบ่ไอบ่ดัน แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องสนใจโทรมาเบอร์ศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามสุขุสุขคนครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนนะครับเด้อ